สวัสดีครับผมนะบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนคลิปนี้พามาดูเกี่ยวกับพลังงานหน่อยนะครับจักรยานไฟฟ้านะครับที่ตอนนี้กำลัง ฮิตกันมากแล้วก็ใช้กันอย่างเยอะแล้วนะครับ แถวนี้ก็มี บ้านช่างวิทย์ค่ะนี่ช่างวิทย์ครับผมนะฮะเป็นรถของช่างวิทย์นะฮะเอามา ใช้นะครับซื้อมาใช้ นะฮะก็เดี๋ยววันนี้ถามช่างวิทย์ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับซื้อมาเท่าไหร่อะไรยังไง นะครับเพราะว่า มีขายใน Lazada อยู่เยอะนะฮะผมเองก็เคย search ดู นะฮะเนี่ยครับช่างวิทย์ครับผม
สวัสดีครับ
ครับก็ทีมงานที่บ้านหลังน้อยนะฮะก็งานติดตั้งก็จะมีช่างวิทย์ด้วยนะครับบางงานก็ไม่มีนะครับเพราะว่าช่างวิทย์ก็ติดงานนะฮะ ก็ อันนี้ซื้อมาเท่าไหร่วิทย์เนี่ย
7,000 กว่าบาท
7,000 กว่าบาทเนาะในที่ไหน
ใน Lazada
Lazada เนาะนี่ครับ รูปร่างยี่ห้อนี้ครับผม อ่านไม่ได้นะอ่าน กลัวว่าอ่านไม่ถูกนะฮะอ่านไม่ถูกนะฮะ ก็อันดับแรกเลยนะฮะมันจักรยานไฟฟ้าเรามาดูแบตเตอรี่เลยนะฮะเนี่ยครับแบตเตอรี่
ก่อน
นะฮะ4ก้อนเป็น48โวลต์
มันจะมีไม่มีตัวนี้นะครับผมดัดแปลงเอา
ดัดแปลงนี้เพื่ออะไร
เพื่อให้ดูเปอร์เซ็นต์แบตง่ายขึ้น
อ๋อตัวนี้เปอร์เซ็นต์แบตเนาะ
ครับจะขึ้นอยู่ตรงนี้
เนี่ยครับ ที่วิทย์เอาไปจากบ้านหลังน้อยนะครับผม อุปกรณ์บางทีไม่ได้ใช้ก็เอาไปใช้ได้นะฮะ
ห่าง ตอนนี้เปอร์เซ็นต์แบตคือ51โวลต์
51.7 โวลต์นะฮะ
ครับ 7โวลต์
นะครับเปอร์เซ็นต์แบตทั่วไปเนาะที่เราใช้ซื้อใช้ในงาน off grid เพื่อที่จะให้ลูกค้าดูเนาะ
ครับ
นะฮะก็ตอนนี้51โวลต์ 51.7 โวลต์ก็อยู่ที่ 79% ตัวนี้มันก็ไม่ได้เป๊ะนะมันก็ดูได้คร่าวๆนะฮะมัน
แต่เราตั้งกำหนดไว้ว่า เราต้องหมดกี่โวลต์เราจะควรชาร์จอย่าให้พลังงานของแบตเตอรี่
ต่ำเกินไป
สูญต่ำเกินไป จะเสียเร็ว
เนาะ เห็นว่าเขาประกันแบตเตอรี่ให้กี่เดือนนะตัวนี้ประกันไหม
3
3 เดือนเนาะนะเพราะฉะนั้น ไอการใช้แบบเนี้ยซึ่งเหมือน off grid นะโซลาร์เซลล์ก็คือเราใช้แบตไม่หมดก็ตามเราชาร์จเลย เพื่อให้แบตเต็มตลอดถูกปะ
ใช่ยืด
ยืดอายุการใช้งานนะครับไม่ใช่ว่าใช้จนเกลี้ยงแล้วเขาไปชาร์จมันก็จะได้แบบ
ระยะการใช้ของมัน
ไม่นานนะครับเพราะฉะนั้น
คุณภาพจะเสียเร็ว
ใช่ครับ อันนี้น่าจะเป็นแบตแห้งเนาะแบตแห้งนะครับทั่วไป12แอมป์อนุกรมกัน
ครับ 12 แอมป์ 12 12 12แอมป์12โวลต์12แอมป์
4 ลูกก็เป็น ใช่อนุกรมกัน4ลูก
เป็น48โวลต์
ในช่างวิทย์ก็ดัดแปลงขึ้นมาเอามาติด อันนี้จริงไม่มีหรอก
ไม่มี
นะครับเพื่อให้เตือนเราเลยว่า เราตั้งนายตั้งที่เท่าไหร่
ตั้งที่
กี่โวลต์นะ
53.5 โวลต์
53.5 เนาะ
แล้วก็ แบต ถ้าหมดก็ประมาณ 45.5 โวลต์
แบตหมดเนาะมันไม่ใช่หมดแล้วตัดนะแต่ว่าให้รู้เลยว่าเราควรจะชาร์จ
เราควรชาร์จว่า
แต่ว่ามันไม่ได้หมดเกลี้ยงที่เราตัด
เพื่อรักษาแบตเตอรี่
เนี่ยครับก็คือนอกจาก
ของเรา
ซื้อมาใช้แล้วก็ดัดแปลง DIY เอาเพื่อยืดอายุการใช้งานของตัวแบตเตอรี่นี่แหละนะครับจริงแบตเตอรี่เนี่ย เราก็ซื้อมาเปลี่ยนเองได้เนาะเพราะว่าการต่อก็แค่อนุกรมกันเท่านั้นเองนะฮะนี่ครับ ก็มีล้อผมลองมาแล้วครับผมนะครับผมลองมาแล้วเดี๋ยวผมจะลองอีกให้ดู นะฮะตัวนี้
ความเร็ว
ความเร็วได้เท่าไหร่เนาะ
อยู่ที่ 20 ถึง
35ป่ะ
30 ถึง 38
38เนาะ แต่ว่าความเร็วขนาดนี้ในหมู่บ้านเนี่ยก็คือว่า <laughs> โอเคก็คือดีความเร็วก็คือดีกว่า
สูงสุดก็คือ 38
จักรยานอยู่แล้วนะฮะ ก็คือเหมาะกับพื้นที่ยิ่งเป็นในกรุงเทพนะฮะแล้วก็ตัวเมือง
มันมี3 ระดับ
หรือในหมู่บ้านเนี่ยคือ มันใช้ได้เลยนะฮะในหมู่บ้านเนี่ยทุกวันนี้เป็นถนนคอนกรีตเนี่ย นะเพราะว่า ตัวเนี้ยมันเป็นรถขนาดเล็กเนาะเวลามีโคลนมีอะไรเนาะมันก็จะ เข้าตัว body หรือใน control ข้างในมันได้นะครับเพราะฉะนั้นช่วงฝนตกหนักๆก็ไม่ควรขับถูกไหม ช่างวิทย์
ใช่
ก็
แต่ถ้าคนไม่เป็นระวังซื้อมากอง control ข้างหลังเพราะว่ามันเป็นเฉยๆเอง
กล่อง ไม่มีกันน้ำมาให้เนาะ
ไม่มีการนั้นเราต้องดัดแปลงเอาเอง
เราต้องทำเอานะฮะเราต้องทำเอา
เพราะว่าตัวนี้มันจะแต่มันก็ราคาไม่แพง200-300
ช่างวิทย์นี้ขับไปทำงานเลยเนาะ
ครับไปทำงาน
บ้านช่างวิทย์นี่จากห่างกี่กิโลนะจากอำเภอเนี่ย6 กิโลไหม
ประมาณนั้น
ประมาณนั้นเนาะนี่ก็ขับไปทำงานได้เลยครับผม
ไปกลับได้สบายสบาย ชิวๆ
ชาร์จรอบหนึ่งได้กี่กิโลนะ
ประมาณ 30 ถึง 40
กิโลเนาะต่อครั้งต่อ
อยู่ที่เราขับ
อยู่ที่เราขับว่าแรงขนาดไหนมี
ความเร็ว
ในความเร็วกำหนดตรงไหน
ถ้าเราขับช้า
ความเร็วมีกี่เกียร์นะ นี่ไงครับเกียร์มัน
1 2 3
1 2 3นะครับก็จะเร็วขึ้นเรื่อยๆนะฮะ ก็มีกุญแจอันนี้ก็มีการขโมยก็คือล็อกได้ด้วย
ครับ ตัวนี้ก็คือ กันขโมย
นี่ดังอีก
แล้วก็ถ้าเราไปโดน
เนี่ย ลองโดนเบาๆด้วยกดใหม่นี่
แล้วก็
เอาลองขึ้นแบบจับคอมที่อื่น
ง่ายๆเลย
โอเค นั่นนี่ก็คือการขโมย
ง่ายๆครับ
<laughs>
แล้ว
กดล็อกนะฮะ
ก็ถ้ากลางวันเราไม่ต้องใช้กุญแจก็ได้ใช้แต่รีโมท
เอา
กด2 ครั้งกี่ได้เลย
ก็ เร่งได้เลยเนาะ
ได้เลย
โอเคเดี๋ยวผมลองนิดนึงผมลองจากนี้ไปนู่น อันนี้แกหนึ่งแรงก็ไปเลยนะฮะ แล้วตรงนี้หน้าจอช่างวิทย์ มันก็จะมีเปอร์เซ็นต์บอกเนาะเนี่ยครับ
มีเหมือนกัน
เปอร์เซ็นต์ 10% เปอร์เซ็นต์แบตนะครับ30 60 100
แต่มันไม่ละเอียดเท่าที่
แต่ก็มันบอกได้คร่าวๆนะครับแต่ ก็ใช้ได้นะครับช่างวิทย์เลยติดตัวนี้เพิ่มไปอีกนะครับ
เพราะว่าความละเอียดมันเยอะ
เตือนเราเองนะฮะ ครับ
จะรู้ด้วย หมดไปกี่โวลต์หนึ่งโวลต์นี้ไปถึงไหน กี่กิโล ถ้าวัดกิโลก็ไล่หลายกิโลอยู่1โวลต์นะ
ก็คือ ชาร์จไปทำงานหมดกี่ เม็ดนะตรงเนี้ย ไปกลับเนี่ย ตอนเช้าเนี่ยไป
ไปกลับไม่หมด
ไม่หมดเนาะนะฮะ
อยู่เหมือนเดิม
แล้วทางก็10 กิโลเนาะ10กว่ากิโลแหละ
ก็หมดประมาณ
จากบ้าน
1โวลต์1โวลต์ตีไปจาก53ก็เหลือ51 52อย่างนี้ หมดไม่เยอะ
อ่ะเดี๋ยวมาดู control เนาะ ช่างวิทย์มานี่ก็แกะเลยนะครับตามสไตล์ช่างนี่ครับ control
ดัดแปลงนิดนึง
ดัดแปลงอะไรใส่อะไร
อย่าให้น้ำมันลงไปเพื่อมันผ่านไปเลย
อ๋อตัวนี้ใช่ไหมหุ้มไว้เนาะเนี่ยครับก็คือเราต้องมา
ตัวนี้แหละหุ้มไว้ ถ้าน้ำเข้าตัวนี้มันจะช็อตเลยรวน
มันจะช็อตเลยใช่ไหมเพราะว่าเขาก็ไม่ได้ใส่อะไรกันให้เนาะ
แค่นี้แหละตัวเล็กๆ 48 โวลต์48 โวลต์
ตัวคุมมอเตอร์เนาะ 48 โวลต์
350 วัตต์
ครับผม
เท่ากับดุมมัน
ดุมมันจะขับเคลื่อนตรงนี้ถูกปะ
ใช่
มอเตอร์มันอยู่ตรงนี้
ตัวนี้ก็เป็นที่ล็อกล้ออีกตัวหนึ่ง
เนี่ยนะครับโอเคครับผมวันนี้นะครับช่างวิทย์มาหาพร้อมจักรยานก็เลย เก็บ ถ่ายคลิปให้ดูนะครับเผื่อเป็นไอเดียแล้วก็ใครที่กำลังมองหาจักรยานไฟฟ้านะครับ ผมใช้แล้วผมได้ใช้แล้วทดลองใช้แล้วโอเคมากเลยนะฮะในหมู่บ้านไปซื้อกับข้าวจากที่เรา เอามอไซค์น้องวิทย์เนาะ ไปกรีดยางไปซื้อกับข้าวหรือไล่วัวไล่อะไรไปสวนก็แล้วแต่ นะครับตัวนี้ถือว่าโอเคนะฮะก็ชาร์จครั้งเดียวก็ใช้ได้ หลายกิโลเลยนะฮะแต่ก็ตามที่แนะนำเนาะ แบตจะหมดไม่หมดก็ชาร์จไว้ตลอดอันนี้ก็คือการยืดอายุของแบตเตอรี่
ตามมาตรฐานก็จะให้ตั้ง40โวลต์
ตั้ง40โวลต์เนาะ
คืออย่าต่ำกว่า40โวลต์
นายก็42ไหมเหรอ
45
45
10คน
<laughs> โอเคครับผม นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผมนะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ